ครับ สวัสดีครับ วันนี้ บรรยากาศแจ่มใสนะครับ แต่ขอบอกนะครับ <laughs> เห็นอย่างนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่า เอ๊ะ อีก คนไปไหน <laughs> มาด้วยกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทิ้งกันไม่ได้ไม่ค่อยห่างกัน <laughs> ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ครับ นี่เลยครับเมื่อกี้ลืมใส่แว่นพี่โอ
ครับผม
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ใช่ใช่
นะครับก็เมื่อไม่มีการเสียเวลาครับวันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาครับบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นนะ
ครับ
สร้างเสร็จพร้อมส่งมอบทันทีออกแบบสวยงาม
ครับผม
สาธารณูปโภคครบๆนะครับหลังนี้ต้องนี่เลย
แล้วที่ ใช
ด้านหลัง่เรา นี่
เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ
ครับ
อยู่ที่ หนองห้า
หนองห้า
ครับผม
ก็เข้าจากบายพาสมาสักประมาณ200 เมตร
กับโครงการเดอะไนน์
เดินนายบายธีรดานะครับก็พูดเลยโครงการของพี่ติ๊ก
ครับผม ครับผม
นะครับประสบการณ์การสร้างนี้เยอะแยะมากมายแล้วกันนะครับ
ใช่แต่
มีประสบการณ์มีผลงานออกมาเยอะแยะ
ครับผมเยอะแยะมากมาย
นะครับใช่ก็ท่านใดที่กำลังมองหาครับเอาไว้อยู่อาศัยหรือว่าต้องการบ้านเดี่ยวพร้อมส่งมอบพร้อมตรวจรับ
ครับผม
พร้อมส่งมอบกันทันทีเนี่ยผมแนะนำด้านหลังนี่เลยพี่โอ
อ่า ครับ เป็นบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ครับ กว้าง
แล้วก็โรงจอดรถใหญ่ๆ ผมชอบบ้านนี้มากเลยนะ
ใช่
ผมเมื่อกี้ผมแอบเข้าไปดูละ โอ้โห
ไปหัวมุม
แต่ละที่ แต่ละส่วนในบ้านนี้แบบจัดไว้ให้ใหญ่ๆกว้าง
ใช่ ข้อเนี่ยข้อดี แปลงนี้ติดถนนสองฝั่งนะครับด้านหน้าครับกว้างขวางมากๆด้านข้างก็ยังกว้างอีก
ๆครับผม
นะครับไปแล้วเป็นแปลงหัวมุม
อ่า
ซื้อแปลงหัวมุมไปเนี่ยมีข้อดีไง สามารถจอด
ใช่
รถด้านข้างทางเนี่ยได้สบายมากแล้วก็ถนนในโครงการเนี่ยครับกว้างขวางสาธารณูปโภคครบไฟฟ้าประปามีครบหมดแล้วนะครับและตัวบ้านเนี่ยขนาดใหญ่มากๆดูสิพี่โอเขาให้ประตูไว้กว้างมากๆเลยพี่โอ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
โอ้ นะรั้วรอบขอบชิดนะ นี่เลยแล้วประตูกว้างขวาง
ใช่
หลังนี้แถม เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหม
ชัดไม่ชัด
ชัดนะครับผมหลังนี้เนี่ยพิเศษเลยครับพี่โอนี่เลยครับท่านผู้ชมครับแถมต่อเติมโรงจอดรถไว้ให้นะครับ
ครับผม
จอดรถเนี่ย4 คันเนี่ยสบายๆหลวมๆนะโรงจอดรถเนี่ยแถมมาให้ฟรีๆนะที่จริงในแบบบ้านเนี่ยไม่มี
สี่คัน โห ใช่ ครับผม
เป็นโปรโมชั่น เป็นบ้านเปล่านะแต่เนี้ยพี่ติ๊กแกแถมไว้ให้ทางเจ้าของโครงการแถมไว้ให้เลย
ใช่ ครับ แล้ว ที่สำคัญนะ
นะครับ
หลังคาโรงจอดรถเนี่ยเก็บงานไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่แบบสไตล์แบบล้อไปเนาะ
ใช่ ใช่ ก็เป็นสไตล์ใช่ครับก็เป็นโมเดิร์นออกไปแนว loft เลยก็คือเป็นเหล็กโครงเหล็กสีดำครับก็กุด้วยตัวฉนวนตัวเป็นไม้อัด ลายไม้เนาะครับผมครับเพราะตัวบ้านก็ให้เป็นสีเทาขาวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม แล้วก็ที่สำคัญ <laughs> โรงจอดรถนี่ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะ
ใช่ ปูกระเบื้องกันลื่นเรียบร้อยสวยๆเลย
ครับผม
นะเข้ากับสีตัว
ตัวบ้าน
บ้านชัดเจนนะครับตัวบ้านก็ยกสูงมาจากพื้นถนนสักประมาณ10
ครับผม
เซนนะเป็นแนว
ครับ
slope ขึ้นมานะครับ
อ่า
ประตูกว้างมากนี้ดีกว่าลองนี้เลยเข้าออกสะดวกแน่นอน
ใช่ บอกได้เลยว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปคุ้มมากๆเพราะว่า
ถูกต้อง
บ้านหลังนี้ปลูกบนเนื้อที่ 87.2 ตารางวาถือว่า
โหเกือบหนึ่งงานนะ
ใช่ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับกับบ้าน
ครับ
บนเนื้อที่ขนาดนี้
แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้คือค่าทำเลนะพี่โยค่าทำเลเนี่ยสวยเพราะ
ครับ
ตัวในหมู่บ้านเนี่ยสาธารณูปโภคครบหมดแล้วถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีตขนาดใหญ่
ครับผม
ที่สำคัญเข้ามาจากบายพาสอันนิดเดียว
ใช่
ก็ ก่อนถึงสายค้ากุ้งอ่ะมันจะมีเป็นสามแยกที่เราจะเลี้ยวซ้ายไปบ้านหนองห้าไปรับแลครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาสักประมาณ
ครับผม ครับ
200-300 เมตรหมู่บ้านทั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ
ครับผม
นะครับเป็นถนนคอนกรีตเทใหม่ๆเข้ามาเลยพี่
อ่า
สาธารณูปโภคเดินทางสะดวก
ไม่ต้องห่วงนะครับดูไปมีเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับผมบอกได้เลยว่าจะซื้อไว้ก่อนก็ได้เปรียบก่อนนะ
ใช่ มีครบหมด ก็ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบก็อ่ย่างที่ผมบอกก็คืออย่างหลังเนี้ยเนี่ยคุณเข้ามาตรวจรับงานมาดูอะไรก็ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งข้างหน้าบ้านกันแล้วกัน
<laughs> ใช ครับผม ครับ
ก็อย่างหลังนี้เดี๋ยวทาง เห็นทางเจ้าของโครงการแจ้งผมมาบอกว่าเดี๋ยว จะมีการปูหญ้าให้ด้วยนะเป็นนวลน้อยนะครับเดี๋ยวก็
อ่าครับผม เป็นหญ้านวลน้อยเนาะด้านหลังนะ
ใช่เป็นหญ้านวลน้อยใช่
ครับผม
นี่เลย
ก
ด้านข้างบ้านเดี๋ยวเราพาเดินดูข้างนอกบ้านกันแล้วกัน
็ รอบๆตัวบ้านนะครับก็เทปูนเทพื้นเรียบร้อยแล้ว
รอบตัวบ้านก่อน ถูก
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยชอบตรงนี้พี่
อันนี้เป็น ระเบียงสำหรับนั่งเล่นได้เนาะ
ใช่ครับผมว่าด้านตรงเนี้ยคือใช้สามารถแบบทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ปลูกต้นไม้
อืม
บ่อปลาคาร์ฟ
อ่าครับผม
เหมาะเพราะตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเป็นหญ้ามาปูให้
ครับ
นะครับด้านข้างบ้านเนี่ยขนาดกว้างขวางใหญ่โตครับพี่
อืม โอ้อันนี้
ใหญ่มาก
ก็คือแบ่งให้มีพื้นที่สีเขียว
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนที่พื้นที่พวกบ่อเกอะนะครับ
ครับผม ด้านหลังเนาะ
ด้านข้างด้านหลังนะไป
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ
ก็อาจจะไปวันนี้ไม่เร็วมากเพราะว่าบ้านเนี่ยเนื้อที่ใหญ่แล้วก็
detail ใช่
พื้นที่ใช้สอยในบ้านนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม
ครับเนี่ย เขาออกแบบดีไซน์ไว้เรียบร้อยเนี่ยตรงเนี้ย
มีปลั๊กเนาะ
มีปลั๊กใครที่ต้องการใช้เอามานั่งเล่นนอกบ้าน เดี๋ยวนี้ชาร์จ
ใช่ชาร์จแบตมือถือได้ครับผม
โทรศัพท์นะ สบายติดตั้งเป็นปลั๊กกันน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีไฟ
ครับผม แล้วก็
รอบตัวบ้านนะชัดเจนนะครับ
ไฟกิ่งรอบบ้าน
ถูกต้อง
สวยงามเลยทีเดียว กลางค่ำกลางคืนนี่นะครับมาดูนี่สวยเลยนะครับเปิดไฟ
ออกแบบสวยงามนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็ให้เป็นสี
ครับผม
เทานะครับสีขาวตัดเทานะครับขอบหน้าต่างเป็นให้เป็นสีขาวเป็นอลูมิเนียมไว้นะครับ
ก็ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูที่หลังนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับ AM assets ของเราพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำ
ครับ
บนเนื้อที่72ตารางวาเอ้ย70เอ้ย 87.2 ตารางวา
87 <laughs> เกือบหนึ่งงานต้องใช้คำนี้นะครับก็วันนี้
ครับผมตั้งอยู่ที่โครงการ The Night
เดอะนายบายธีรดานะครับบ้านหนองห้านะครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านกันตัวบ้านก็ยกบันไดยกตัวพื้นขึ้นมาสักประมาณ50เซนนะครับจากตัวพื้นหลักนะครับ
ครับผม ใช่ ประตูก็ได้หนาเป็นระบบเปิดผลักเข้าผลักออก
นี่ ใช่ครับพาเข้ามาออกได้นะครับ
ครับผมแน่กว้างขวางแน่นหนานะครับประตูเนี่ยเป็น
โอ้โหเขาดีไซน์ไว้สวยนะ
ใช่ใช่ แน่นหนามากนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียม
เป็นตัดขอบเป็นสีขาวเนาะเป็นแล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่สวย
ใช่ แล้วก็ผมจับดูแล้วเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยหนามาก
หนา หนาหนาหนา
<laughs> เนี่ยดูที่จับดิเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะ
หนาเลยงาน เนี้ยบเลยเนี่ยดู
ใช่
อยากให้มาเห็นของจริงนะถ้าท่านใดเพิ่งอยากจะมาดูหลังนี้ผมแนะนำนัดเข้ามาดูของจริง
ครับผม ครับ
บ้านจริง detail
โอ้โหดีมากๆครับผม
ละเอียดสวย นะครับตัวบ้านเดินเข้ามาก็จะพบกับตัวห้องโถงภายในบ้านผนังให้เป็นสีขาวครีมไว้ให้นะครับก็ดูแลรักษาง่ายเป็นใช้สีเป็นแบบกึ่งเงาเช็ดออกได้
ครับ ใช่เข้ามาก็เลยเจอเลยไฟส่องสว่างนะอันนี้ก็เป็นพิเศษอีก
นะ ถูกต้อง ใช่สวยแต่งติดตั้งโคมไฟเรียบร้อยนะครับ
เพื่อความสวยงาม ครับผม
ก็ระบบไฟก็เป็นระบบเป็นดาวไลท์นะครับ
ดาวไร้ ส่องสว่างมากนะครับบ้านหลังนี้
เดินมาก็เจอกับโซนห้องรับแขกห้องรับแขกห้องที่1เนาะตรงโซนที่น้องเบสกำลังยืนอยู่
ครับผม
ก็พอผ่านเข้ามาก็มาพบกับขวามือตรงที่พี่โยยืนอยู่ก็เป็นโซนห้องรับแขกห้องที่2โซนที่ 2สามารถใช้ตั้งวางโซฟาวางทีวีได้นะครับอย่างที่บอกงานเนี้ยบครับค่อนข้างโอเคเลยก็พื้นก็เป็นแกรนิโต้นะครับเป็นลายหินอ่อนนะเป็นกระเบื้อง
ครับ อ่า ครับผม นี่ ครับผม
60x60 ครับ
แล้วก็ ตัดขอบด้วยสีเทา
ใช่ ก็ตรงนี้ตัดทำไมถึงต้องตัดขอบตอนเราทำความสะอาดนะพี่โย
ใช่ใช่ก็ได้ไม่เลอะเทอะใช่
มันง่ายใช่ไม่เลอะเทอะใช่ครับมาพี่โยพูดถึงระบบไฟหน่อย
นี่และที่สำคัญ นี่เลย ระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับนี่ โอ้ บอกไว้เลยว่าได้มาตรฐาน เดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ
พวกระบบไฟฟ้านี่ไม่ต้องห่วง
สวยครับ
ครับผม
ก็ด้านหน้าบ้านก็จะมีเป็นตัว หน้าต่างตัวนี้เป็นบานกระทุ้งเนาะ
ครับผม
แต่ก็อย่างที่ผมบอกมีมุ้งลวดติดตั้งให้เรียบร้อยในตัวนะครับตัวห้องโถงมีถึง2ห้องโถงหลักนะอย่างที่บอกเข้ามาภายในเนี่ยเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำห้องโถงหลักมี2ห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่1กันเลย
อ่า ครับ ก็อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยมันค่อนข้างเยอะครับ นี่ห้องนอนที่หนึ่งเลย
ใช่
เปิดไปได้ นี่เลยเปิดโตอลังการเลยห้องนอนอะ
ห้องนอนเป็นตัวนี้เป็นห้องนอนหลักครับเป็น master bedroom เนาะคือตัวนี้เป็นห้องนอนขนาดใหญ่วางเตียง
ครับผม
king size ได้สบายเลยพี่โย
ใช่ใช่ใช่
นะครับตัวนี้ก็นี่เลย
ติดตั้งแถมแอร์ให้เรียบร้อย
แถมมาให้เรียบร้อย
โอ้โหครับผม
คุณขนของมาอยู่อย่างเดียวนะครับก็หลังๆนี้ก็จะมีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำติดตั้งไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ครับ มีปั๊มน้ำมีแอร์
มีแอร์เดี๋ยวเครื่องทำน้ำอุ่นกำลังจะมาติดนะครับ
ครับผม
ห้องนี้พิเศษก็จะมีห้องน้ำในตัว
ครับผม
น้องเบนพาเดินเข้าไปดูนะครับ
ถือว่าห้องน้ำนี่ใหญ่อลังการมากๆห้อง่น้ำนี่
ใช ห้องน้ำก็โอ้โหแยกโซนเปียกแห้งเรียบร้อยติดตั้งตู้อาบน้ำสุขภัณฑ์ติดตั้งเรียบร้อยแบบ king size เลยครับแล้วห้องน้ำออกแบบไว้สวยงามปูกระเบื้องแบบชนฝ้าเลยเนี่ยครับให้เป็นสไตล์ earth tone นะครับผนัง เป็นลายหินอ่อนแบบหยาบนะครับมีตัดลายโมเสกนะครับโซนอาบน้ำมีตัดลายเป็นลายไม้สักสวยๆนะครับดีไซน์สวยงามครับผมแยกโซนเปียกแห้งชัดเจนนะครับที่สำคัญไฮไลท์ตรงด้านนี้เลยนี่ครับตรงกระจกด้านมุมนี้เนาะโอ้โห
โอ้โห ผมแอบมาดู
สวย
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ครับ
ชอบเลยนะครับ
ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนย้อนอีก <laughs> สวยครับผม
ครับผม
โอ้โหนี่เลยครับก็อ่างน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยมีก๊อกน้ำครับมีกระจกบานใหญ่นะครับตัวเคาน์เตอร์ top ด้วยแกรนิโตสีดำนะออกแบบสวยงามด้านมุมนี้ก็จะตัดเป็นกระเบื้องลายอิฐนะครับ
ครับผม ครับผม
สลับหินอ่อน
ถือว่า
สวยงามครับ
ให้
มองแล้วละมุนตา
ใช่ใช่ใช่
ละมุนมันเขาเรียกว่าละมุนเป็น earth tone เลยห้องนี้
ครับผม
นะครับตัว ประตูห้องน้ำใส่เป็นไม้จริงไว้ให้นะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวนี้เขาส่วนใหญ่เป็นพลาสติกกันหมดแล้วแต่ที่นี่เป็นไม้จริงไว้ให้นะครับขนาดใหญ่เข้าออกได้สะดวกสบายครับผม
ครับผม ถือว่าเป็นห้องน้ำที่กว้างขวางเลยทีเดียว
ต้อง
อันนี้ถัดจากห้องนอนที่หนึ่งเป็นห้องนอนใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวพามาดูห้องนอนที่สองนี่
ครับ
ห้องนอนที่สองเอาติดติดกันเลย
ใช่
อันนี้ห้องนอนที่สองก็มีความพิเศษไม่ต่างจากห้องนอนที่หนึ่ง
ไม่ต่าง ใช่
ครับผม
ขนาดในห้องอาจจะเล็กกว่ากันนิดนึง
ครับผม
ห้องนอนตรงแปรตรง master bedroom ก็จะได้ความยาวที่มากกว่า
ใช่
แต่ตัวความกว้างเท่ากันห้องนี้ก็อาจจะสั้นกว่านิดนึงแต่ ก็มีห้อง
แต่ไม่เล็กนะแต่ไม่เล็กนะ
ใช่แต่มีอะไร
แต่ที่สำคัญใช่ก็ยังมีห้องน้ำในตัวนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกครับนี่บอกเลยว่าบ้านหลังนี้คุ้มจริงๆคือคุณเข้าอยู่แล้วว่าคุณได้ความคุ้มค่าแล้วก็ได้ใช้จริง
ห้องนอนนี้ ใช่ ถูก
อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช้เดี๋ยวนี้ใช้3ห้องนอน3ห้องน้ำไม่ค่อยมีใครสร้างนะไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ที่เราขายก็เป็น3นอน2น้ำ2นอน2 น้ำนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ มีครับ ครับผม นี่
เนี่ยครับออกแบบสวยๆครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีห้องน้ำในตัวถึง2ห้องเลย
ครับ
นะครับคุณมาอยู่กันเนี่ยสมมติเราอยู่กัน ห้องลูกห้องเราหรือไม่ก็เป็นห้องพ่อแม่ห้องเราไม่ต้องไปแย่งห้องน้ำกันใช้แต่ละห้องมีห้องน้ำเป็นของตัวเองนะครับ
ครับผม อ่า ถือว่า คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับนี่ขนาดพามาแค่ดูแค่สองห้องนอนนะครับยังมีอีกบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนื้อที่ทั้งเยอะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่โอ้โห
คุ้ม
เยอะจริง
ใช่ก็เดี๋ยวเราดู ห้องน้ำด้านเป็นที่เป็นตัวส่วนรวมก่อนแล้วกัน
ๆครับผม
นะครับโซนนี้สามารถที่จริงเราสามารถกั้นเป็นพื้นที่ private ได้นะ
อ่า
ถ้าเราจะมากั้นก็อันนี้ห้องน้ำเป็นสำหรับรับแขกนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินไปดู
อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเป็นห้องน้ำที่สาม
ใช่ รับใช้สำหรับรับแขกเนี่ยตัวนี้นะเพราะในห้องนอนมีห้องน้ำทั้งคู่ละ
อ่าครับผม ครับผม
นะครับก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นห้องน้ำส่วนกลางเอาไว้สำหรับรับแขกรับอะไรแต่ก็ ยังสามารถอาบน้ำได้อยู่นะพื้นที่โซนเปียกแห้งชัดเจนอยู่แล้วนะครับสุขภัณฑ์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็อาจจะ
คือ
ห้องนอนที่3นะ
อ่าครับผม
ห้องนอนที่3ก็เอาอาจจะเราอาจใช้ถ้าใครเป็นครอบบ้านที่ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่มากอาจจะใช้เป็นห้องเอาไว้รับแขกได้เอาไว้เป็นห้องทำงานได้
ใช่ เผื่อ ญาติพี่น้องมาแขกไปใครมาก็แล้วแต่ความสะดวกอะเนาะ
ใช่ สามารถนอนห้องนี้ได้นะครับ ก็เตียง5ฟุตวางได้แบบสบายๆนะครับห้องนี้ไม่เล็กนะครับแล้วก็
ครับผม
ที่สำคัญคือสามารถดัดแปลงทำเป็นห้องตัวห้องทำงานได้ถ้าสมมติใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่นะอาจจะใช้กันแค่2ห้องนอนห้องนี้สามารถใช้ดัดแปลงเป็นห้องทำงานได้
ครับ อ่า
นะครับมาห้องครัวนี้ต้องบอกให้พี่โอ
นี่ห้องครัว ห้องครัวผมบอกเลยว่าบ้านเนี่ยที่แบ่งผังออกมาในภายในบ้านเนี่ยแต่ละพื้นที่ใช้สอยที่แบบ โหกว้างขวางจริงๆครับผมอันนี้เป็นห้องครัวนะครับก็คือบิว
ใช้แบบใช้ใช่ใช่
เคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับบิวเรียบร้อยโอ้โห
ตัวนี้ก็ พื้นที่ห้องครัวเนี่ยก็แถมไว้ให้เลย
แถมให้
ก็เป็น built-in ไว้ให้นะครับก็เป็นบิวแบบปูนนะครับมีตัว
ครับผม
ตัวล้างของเป็น2หลุมนะครับ
ครับผมเป็นซิงค์อย่างดีนะครับหนานะครับเป็นซิงค์สองหลุมแล้วก็มี
ใช่ขนาดใหญ่นะครับ
ตัวดูดควัน
หูดูดควันมีพัดลมระบายอากาศนะครับ
ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นแก๊สสองหัวนะครับในบ้านนี่สวยงามเลยทีเดียว
เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าใหม่สติกเกอร์อยู่นะติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับก็มีตัวบานเคาน์เตอร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับดูแน่นหนาดูเข้าตรงนะเข้ากับสีเนี้ยเข้าตัวบ้านแล้วก็ผมว่า
ครับผม อ่า ครับ
บ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ย ครัวเป็นตัดแบบ top เป็นสีดำอ่ะสวย
ครับ
นะครับนี่เลยห้องครัวแบบถ้าตอนนี้ถ้าเกิดเราเป็นซื้อแบบเป็นบ้านเปล่าแล้วแบบเขาไม่ได้แถมครัวไว้ให้ห้องนี้ก็ต้องมีสักประมาณครึ่งแสนแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ต้องมีครึ่งแสนต้องมี
แน่นอน แน่นอนมีแน่นอนครับ
นะครับ ต้องมี
ครับผม
แต่อันนี้เขาแถมไว้ให้เลย
ใช่
ก็เหมือนถ้าคุณซื้อหลังนี้ไปคุณถือกระเป๋ามาอยู่อย่างเดียวอ่ะ
ครับผม
เตาแก๊สมีครบหมดอ่ะ
ครับ
นะครับ
ก็เป็นอันนี้จากห้องครัวก็จะมีประตู
คอนเน็กออกไปหลังบ้านเนาะ
ครับผม อันนี้ด้านหลังก็อย่างที่บอกครับพื้นที่เขา
ใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้นะครับตากผ้าเป็น
ครับ
เนี่ยมีปลั๊กตั้งพวก ตู้เครื่องซักผ้าทำอะไรเงี้ยสามารถเอาไว้ตรงด้านข้างบ้านหลังบ้านนี้ได้นะครับ
ใช่ ครับผม แล้วที่สำคัญนะผมเห็นท่อน้ำเนี่ย
ใช่
เดินไว้ให้รอบบ้านเลยนะครับ
<laughs> ทุกจุดทุกจุดแล้วก็
<laughs> ทุกจุด
ใช่ครับก็มีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำอย่างที่ออกบอกก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็มาพี่โอผมขอรายละเอียดอีกสักหนึ่งรอบครับสำหรับเผื่อท่านใดเพิ่งเข้ามานะ
ครับ ก็วันนี้นะครับพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับโครงการเดอะไนท์บาย ธิดาทาวน์โฮม
บายธีรดาครับผมครับผมก็
ครับผม เป็นบ้านเดี่ยวนะครับเนื้อที่
ครับ
87.2 ตารางวานะครับ 3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่หนองห้า
ใช
ครับผม่ ห่างจากถนนบายพาส
ประมาณ300 เมตร
300 เมตรครับผม
ครับผม ตัวบ้าน สร้างเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับสาธารณูปโภคครบนะครับวันนี้กับเนื้อที่ใหญ่ๆตัวโครงการแบบนี้บ้านสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบแบบนี้แล้วก็สวยๆแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับกับราคาเพียงแค่
กับราคาเพียงแค่2,890,000 บาท ครับผม
2,890,000 คุณได้บ้านสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบนะไม่ต้องรอมาตรวจรับงานกันได้เลย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญของแถมมากมาย
ใช่ ถูกต้องแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ฟรีค่าโอนค่าภาษีต่างๆมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะครับ
ครับผม แอ ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครบหมด
ก็คือเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้คุณไม่ต้องต่อเติมอะไร
ใช่
<laughs> คุณไม่ต้องแบบพะวงว่าเรื่องต่อเติมเขาทำให้หมดแล้ว
แล้วก็ ครับแล้วก็หลังนี้ทำเลดีนะหลังหัวมุม
ครับผม
ไม่ตรงหน้าบ้านข้างบ้านเนี่ยติดถนนสองฝั่ง
ครับ
นะครับหน้าบ้านถนนคอนกรีตกว้างๆแบบนี้นะครับไม่อยากพลาดโอกาสดีๆครับรีบเข้ามาดูกันเลยหลังนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับเราของเราก็ราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามหรือนัดเข้าชมตัวบ้านได้นะครับด้วยที่เบอร์โทร
ครับ
089-215-0222 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
055-441-456 หรือจะเป็นช่องทาง
ครับพี่
Line @
ครับ
YouTube TikTok หรือแม้กระทั่ง Facebook ที่กำลังไลฟ์ของเราก็สามารถทักกันเข้ามาได้
ใช่ ก็อย่างที่บอกครับก็ถ้า อยากจะเข้าชมนะอะไรก็ เข้ามาดูสำหรับหลังนี้ผมว่าสวยมากๆแล้วก็รับประกันไม่ผิดหวังนะ
ครับผม ครับ
บ้านสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบบ้านเรามันไม่ค่อยมีนะที่อุตรดิตถ์นะโดยส่วนใหญ่ต้องจองกันอะไรกันแต่สำหรับหลังนี้สร้างเสร็จพร้อมส่งมอบเข้ามาดูกันนะครับนี่
ใช่ ครับ ครับผม โอเค
น้องเบนสัตว์ให้มองเห็นแบบอันนี้หน่อยโอ้โหก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยครับกับบ้านสวยๆในโครงการบ้านนายบายธีรดานะครับโครงการบ้านหนองห้านะครับ
ด้านใน บายธิรดา ครับผม
ก็ประสบการณ์การสร้าง
ชื่อนี้การันตี
การันตีว่ามีประสบการณ์การสร้างมามากกว่า100หลังนะ
แน่นอน ครับผม
ครับผมก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยครับเพียงแค่ 2,890,000 บาทไม่อยากรีบ ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆครับมีบ้านสวยๆมีที่ดินสำหรับการลงทุนนะครับในจังหวัดอุตรดิตถ์ไปกดติดตาม
ครับ
AM assets เข้าไว้นะครับแล้วก็เผื่อท่านใดอยากจะได้ที่ดินสวยๆ
ครับผม
ช่วงนี้มีเข้ามาเยอะนะห้ามพลาดเข้ามาดูกันได้
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไปดูด้วยใช่
จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ
แล้วก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่จองบ้านสวยๆ
ครับผม อ่า
ขายที่ดินสวยๆประจองที่ดินและบ้านสวยๆกับเราไปช่วงนี้ก็เยอะเลยนะกำลังไล่เคลียร์งานกันอยู่
อืม
6-7 หลัง
ครับผม
นะครับก็ ดูแลให้นะครับยินดีด้วยครับสำหรับท่านใดที่ได้บ้านสวยๆไปครอบครองนะแต่หลังนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับโอเคพี่
ครับ อ่ะ
คำคมหน่อย
เอาสักหน่อยเนาะ เห็นเบนซ์ยืนกลางแดด อย่าเล่นกับไฟนะครับไม่ว่าท่าไหนมันก็ร้อน
โอ้โหอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย <laughs> โอ้โหร้อนแรงครับหลังนี้มาเลยครับสวยงามครับ ชอบสไตล์โมเดิร์นต้องห้ามพลาดครับหลังนี้
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ